สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่รอแล้วนะ เป๊ก-ธัญญ่า ประเดิมความหวานรับต้นปี ด้วยภาพคู่ที่หาดูยาก ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานานหลายปี แต่ความหวานความสวีทของคู่ เป๊ก-สัณชัย เองตระกูล และธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูล กลับเป็นสิ่งที่แฟนๆไม่ค่อยได้เห็น เพราะส่วนใหญ่แล้วจะมีเพียงภาพถ่าย ที่แต่ละฝ่ายอยู่กับน้องลียา ลูกสาวสุดที่รักเท่านั้น ภาพคู่ของคุณพ่อคุณแม่จึงกลายเป็นภาพที่หายากไปโดยปริยาย แม้จะแต่งงานกันมานานนับ สิบสาม ปี ภาพคู่หวานแหววมีออกมาให้ได้ดูนับครั้งได้ ล่าสุดนี้แฟนๆคงได้ฟินกันอีกครั้ง เมื่อฝ่ายสามีเป๊ก-สัณชัยได้โพสต์ภาพคู่ภาพแรกในปีนี้ให้ได้ดูโดยเป็นภาพที่ทั้งคู่อยู่บนรถหรู ขณะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเลยด้วยกัน พร้อมมีข้อความบรรยายที่แอบหวานเบาๆว่า โพสต์แรกของปี เอากับเขาหน่อย ภูเรือจังหวัดเลย อากาศสุดยอด แน่นอนว่าแฟนๆที่ติดตามทั้งคู่ เมื่อได้เห็นภาพที่นับว่าหาดูยาก ต่างเข้ามาฟินกันยกใหญ่ บ้างก็ชื่นชมในความน่ารักของเป๊กและธัญญา และยังแอบบอกอีกว่า อยากเห็นภาพคู่แบบนี้บ่อยๆอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก sanook.com อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ